สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ นี่ พริกจินดาของบ้านไร่วังพยอม เริ่มแดงแล้วนะคะ นี่ค่ะ เริ่มมีเม็ดนะคะ อันนี้ก็ ปลูกไว้กินในบ้านนะคะ ส่วนข้างนอกก็ปลูกไว้ก็มีต่างหากนะคะ นี่ค่ะ ก็เริ่มได้กินเม็ดแล้วนะคะ อันนี้อยู่ในร่มนะคะ นี่ค่ะ ข้างบนก็จะเป็นร่มแบบนี้หมดเลยนะคะ ก็ได้แสงไม่เท่าที่ควรนะคะ แต่ก็ยังพอได้เก็บกินนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยว เก็บ เผื่อจะเอาไปทำ อะไรกิน ทำน้ำจิ้มยำ ก็ได้ เพราะว่าไม่เผ็ดมากนะคะ โอ้พริกขี้หนูสวนไม่ไหวเลยเผ็ด เผ็ดมากๆนี่ค่ะ อันนี้ก็จะโดน น้ำสปริงเกอร์นะคะ ก็จะมีสีนวลๆนิดนึงต้องไปล้างเอาหินปูนที่เกาะออกนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นโหระพานะคะ แต่เป็นโหระพาที่ขึ้นเองนะคะ ขึ้นเองใน กระเป๋งเก่าๆนะคะ ตอนแรกก็เพาะไม่แน่ใจว่าเป็นลองกองหรือเปล่านะคะ ก็กลายเป็นโหระพานะคะ ขึ้นมาแทนงามดีจังเลยนะคะ ว่าจะขยายพันธุ์ ตัดกิ่งปักชำสักหน่อยนะคะ ส่วนอันนี้ก็ เพาะ ผักกะหล่ำปลีนะคะ ก็ได้กระเพรามาหนึ่งต้นนะคะ เป็นกระเพราโบราณนะคะกลิ่นหอมมากนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เนียมหูเสือนะคะ อันนี้เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ ที่เหลือจาก หอยทากนะคะ ช่วงนี้ ฝนไม่ตก แล้วก็ลดน้ำน้อยนะคะ หอยทากก็จะไม่ค่อยมีทำไม่งั้นกลางคืนมานี่กระถางไม่ต่ำกว่า10ตัวนะคะ เยอะมากเลยนะคะ นี่ ก็ได้เก็บกินไปสองรอบแล้วนะคะ ต้นไม่งามไม่ใหญ่แต่ก็พอกินได้นะคะ ไม่ต้องซื้อนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกะหล่ำปีนะคะ ก็เหลืออยู่แค่นี้เองนะคะ หอยกินหมดเลยนะคะโอ้โหเพาะปลูกอย่างดีเลยนะคะ ก็เหลืออยู่เท่านี้เองนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผักชีใบเลื่อยนะคะ นี่มีหอมแขกต้นหนึ่งเริ่มงามแล้วนะคะ ก็ จะได้ผักชี ใบเลื่อยที่สวยๆแบบนี้นะคะ กินได้ ตลอดไม่ต้องซื้อต้องหาแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผักชีนะคะ ผักชีฝรั่ง กำลังออกดอกเลยนะคะ นี่ค่ะ เริ่มมีดอกแล้วนะคะ ก็มีดอกก็ไม่เคยมีเม็ดนะคะ เพราะว่า เขาไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ อันนี้ก็ ถ้าเราถอนเก็บกินก็กินได้แล้วนะคะ เพราะว่าเขาแก่เกิน คืออายุเขาได้ต้นเขาไม่โตเขาก็ จะต้องรีบแก่นะคะ เริ่มรีบออกดอกตามอายุของเขาเลยนะคะ อันนี้ก็เพาะไว้เต็มเลยนะคะ ก็เหลืออยู่เท่านี้นะคะ โอ้โหหอยทาก ตั้งแต่ต้นเล็กๆนี่ชอบมากเลย คืนหนึ่งจับได้เป็น20ตัวเลยนะคะสำหรับผักชีนะคะ ก็เลยเอา ฤาษีผสมมาจิ้มจิ้มเขาไว้นะคะ สวยมาก วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ นี่ค่ะ นี่คือพริกขี้หนูสวนของบ้านไร่วังพยอมนะคะ กำลังจะขยายพันธุ์นะคะ เม็ดเขาจะออกเป็นช่อเป็นฉัตรแบบนี้เลยนะคะ รู้สึกว่าจะมี เพลี้ยแล้วนะเนี่ย เริ่มมีเพลี้ยน้ำมันลงแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวจะต้องเอาน้ำหมักรีบมาฉีด ถ้าไม่เช่นนั้นเดี๋ยวจะไม่ได้กินดี เดี๋ยวต้องรดน้ำเอาปุ๋ยคอกมาใส่บำรุงสักหน่อยหนึ่ง นี่ค่ะ เม็ดเขาเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะดกแบบนี้เลยนะคะ นี่คือพริกขี้หนูสวนนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้พันธุ์มาเมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็เก็บ ขยายพันธุ์แต่อันนี้ไม่ได้เก็บมาปลูกนะคะ อันนี้นกปลูกให้นะคะ ที่ปลูกแล้วอยู่ในสวนคุณตานะคะ โอ้ยน่าเก็บกินมากเลย แต่โหเผ็ดได้ใจเลย แต่ก็หอมดีนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ